ทำนายความฝันเลขนำโชค หากในความฝันท่านฝันเห็นทะเลสีเขียวมรกต น้ำทะเลเป็นสีเขียว เป็นความฝันที่ดีมากในเรื่องความรัก มีดวงจะสมหวังในความรักเป็นช่วงที่กำลังจะมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นในชีวิต ท่านจะได้พบเนื้อคู่ เป็นคนที่หน้าตาถูกอกถูกใจถูกสเปค มีเกณฑ์เกี่ยวกับการแต่งงานการได้พบเนื้อคู่ เป็นช่วงที่ชีวิตจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ชีวิตของคุณในช่วงนี้จะได้รับพลังงานที่ดีเข้ามา สิ่งที่รอคอยจะสมหวัง มีดวงเกี่ยวกับการพนัน อาจจะถูกหวยได้โชคได้ลาภ เลขนำโชค สองสอง สองหนึ่ง ห้าเจ็ด ค่ะ